นี่ผมฟังใน YouTube ปกตินะครับ เสียงนักร้องเพราะชัดเจน รวมถึง Sound Stage หรือว่าเวทีเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวจาก iHAVECPU ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แฟนเพจ Line Shopee Lazada Instagram และ TikTok ขอบคุณมาก ๆ เลยครับผม สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับ iHAVECPU รีวิวจะรีวิวเจ้าหูฟังแบบ True Wireless นั่นเอง คือตัว EPOS GTW 270 Hybrid EPOS เนี่ยคือเป็นแบรนด์ใหม่ของตัว Sennheiser นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะไม่มีคำว่า Sennheiser แล้ว เพราะว่าเขา rebrand เป็นตัว EPOS นั่นเอง EPOS เนี่ยออกแบบมาสำหรับตัวเล่นเกมเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยการวาง position ของแบรนด์เนี่ยจะเป็นแบรนด์ในระดับค่อนข้างที่จะสูง สูงในที่นี้หมายความว่าสูงของคุณภาพ สูงในวัสดุในการที่จะเอามาทำนั่นเอง ข้างนอกนะครับจะเป็นกล่องแบบแข็งๆเนี่ยกล่องแบบแข็งเลยนะครับ ดีไซน์มาพรีเมียมดังนั้นเนี่ยจัดส่งได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไร Craft to last Design to excite ก็คือเหมือนว่าเขาสร้างแบบให้มันดูแบบง่ายๆ มันบอกว่าเป็น Engineer for Gaming นะครับ คือสำหรับ Gaming ผมจะเริ่มแกะกล่องแล้วนะครับ แกะทางนี้ออกมาปุ๊บ นี่ครับ จะมีโลโก้ EPOS อยู่ อย่างนี้ ข้างในมีอะไรบ้าง The Power of Audio นี่คือเป็นสโลแกนของเขา มีคล้ายๆแบบซองจดหมาย แกะออกมานะครับ ก็จะมี dongle นี่คือมีที่ห้อยมาให้ แล้วก็มีสายนะครับ ตัวนี้เป็นสาย USB Type C อีกด้านหนึ่งนี่คือเอาไว้สำหรับชาร์จแบต แล้วก็จะมีสายแปลงจาก USB อันนี้จะเป็นตัวผู้ นี่จะเป็นตัวเมีย คือเลือกแล้วแต่ว่าจะเอาไปทำอะไรก็ตาม นี่ก็คือมันสามารถที่มันเป็น มันสามารถที่จะใส่ได้หลายแบบ สายเขาจะให้มาแค่นี้ฮะ แล้วก็คู่มือก็จะให้มาค่อนข้างหนาตักเลย ข้างในก็คือจะเก็บแบบเรียบร้อยอย่างนี้เลย ก็คือจะมีกล่องของเขา มีตัวที่เสียบ dongle เป็นหูฟังแบบ True Wireless คือแยกกันโดยอิสระ แล้วก็เป็นแบบ in ear ด้วย ซึ่งหมายความว่ามันไม่มีสายอ่ะ เนี่ยเราสามารถที่จะเสียบได้เลย ตรงนี้นะครับ เป็นเคส ซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยพรีเมียมมาก ถึงจะเป็นพลาสติกก็เป็นพลาสติกแบบค่อนข้างที่จะคุณภาพดี แล้วมันเป็นเคสด้วย แล้วก็เป็นแบบสำหรับที่ชาร์จไฟได้ด้วย ด้านหน้าของตัวหูฟังจะมีไฟแสดงสถานะ 5 ดวงกับปุ่มเล็กๆ ไว้สำหรับเช็คสถานะแบตเตอรี่ และใช้ pairing ตัวหูฟัง ใช้ไปปุ๊บแบตใกล้หมดก็เอามาใส่ตรงนี้ นี่ จะเป็นแม่เหล็กอย่างดีแล้วก็ปึ๊บเข้าไป จับดูดูมีน้ำหนักครับ ดูแบบแข็งแรงแล้วก็แบบพรีเมียมมากๆ งานดีมาก ตรงนี้ข้างหลังสำหรับชาร์จแบตจะเป็น USB Type C ผมขอลองใส่ดูก่อนนะครับ ถ้าผมจะใส่ก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วก็แกะออกมา แล้วก็ใส่ นี่ก็จะมีบอกชัดเจนว่าอันไหน R R คือ right L คือ left ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่แล้วก็สบาย ไม่ได้บีบหู ไม่รู้สึกว่ามันรำคาญอะไรมากมาย อย่างนี้ แล้วการ in ear เนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับว่ากันเสียงรบกวนด้านนอกได้เป็นอย่างดี เรามาดู Key Feature ของมันเป็นหูฟัง True Wireless ตอบโจทย์สาย gaming ตัวนี้รองรับ Bluetooth 5.1 ซึ่ง latency หรือว่าการ delay เนี้ยมันค่อนข้างที่จะต่ำมาก เรียกได้ว่าแทบไม่มีเลย คือถ้าไม่ระดับแบบ pro player ที่แยกไม่ออกแน่นอน ขนาดเล็กอันนี้อยู่แล้ว กระทัดรัดหูฟังทั่วไปอาจจะเห็นแค่นี้ใส่เข้าไปเชื่อมต่อบลูทูธค้นหาอะไรต่างๆนานาแต่ว่าอันนี้มันมีความพิเศษคือเป็นตัว dongle ซึ่งใส่เข้าไปแล้วด้วยปุ๊บเนี่ยไม่ต้องเชื่อมบลูทูธไม่ต้องกดอะไรเลยครับ เชื่อมกันทันทีก็คือว่าเป็นความพิเศษก็คือมันรองรับการเชื่อมต่อ 2 ทาง สัญญาณของมันเองผ่าน dongle กับตัวบลูทูธ 5.1 รองรับการเชื่อมต่อทั้งหมดเลย Xbox One Play 4 Nintendo Switch Mac Android Windows iOS อันนี้ก็รองรับหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ พูดถึงไมโครโฟนครับ ตามสเปคเขาบอกว่าไมโครโฟนแบบคู่มีเทคโนโลยีพิเศษเรียกว่า Acoustic Clear แล้วก็สามารถรับเสียงได้คมชัดและชัดเจน มาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อ IPX5 กันฝนกันเหงื่อกันอะไรได้พอสมควรละอองฝนละอองน้ำอะไรเงี้ยสามารถที่จะกันน้ำได้เช่นกัน แบตเตอรี่เห็นตัวเล็กอย่างนี้ใช้งานได้ถึง 5 ชั่วโมง รวมถึงมีฟังก์ชันแบบชาร์จเร็ว ชาร์จแค่ 15 นาทีจะใช้ได้นานถึง 60 นาที ถือว่าเร็วมากๆและคุ้มมากๆ เดี๋ยวขอลองฟังเลยแล้วกันครับ ฟังเพลงทั่วไปนะครับต่อผ่านโทรศัพท์เราใช้ตัวนี้ปุ๊บเราไม่ต้องใช้บลูทูธเลยฮะมัน connect เสร็จแล้วปุ๊บก็มาได้เลย
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่สะใจโอ้โห
เอาพักสักครู่นะ
โอ้โห
โอเค เช็คเสียงเรียบร้อย คือฟังกันสดๆ รีวิวกันสดๆเลยหนึ่งเลย เด่นที่สุดคือเสียงนักร้อง เสียงกลางนี่เด่นออกมาแบบพืบขึ้นมาเลย เบสไม่หนักมาก แต่มาลูกเดียวแล้วปึ้มเข้าไปแล้วเก็บตัวไว อีกอย่างที่น่าสนใจคือการแยกชิ้นของเสียงดนตรี ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลอง เสียงกีตาร์เนี่ยสามารถที่จะแยกออกมาได้อย่างชัดเจน นี่ผมฟังใน YouTube ปกตินะครับ เสียงนักร้องเพราะชัดเจน รวมถึง Sound Stage หรือว่าเวทีเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง เพราะว่ามันเป็น in ear ด้วย อาจจะเป็น gaming ก็ได้ แต่ว่าเราเอาไว้ใช้ฟังเพลงดู YouTube ดู Netflix อะไรเงี้ยก็เหลือๆ ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ทดลองฟังดูแล้วคือโดยรวมแล้วก็ดีกว่าที่ผมเองคิดไว้เยอะกับการที่เขาเป็นแบรนด์ EPOS ด้วย แล้ววัสดุ Material ที่ใช้ผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะพรีเมียมเลย การชาร์จเร็ว แล้วก็การเชื่อมต่อแบบ 2 ระบบใส่ dongle แค่นี้ก็สามารถที่จะ detect ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดบลูทูธอะไรเลย อยากสั่งสั่งได้จาก iHAVECPU แต่ถ้าไม่อยากสั่งไม่เป็นไรครับ สั่งคอมพิวเตอร์แทนจาก iHAVECPU แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ สวัสดีครับ